สวัสดีค่ะยายอน
สวัสดีจ้าน้องฟ้า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายายอนมื้อนี้เฮามีโปรโมชั่นอีหยังมานำเสนอแหน่
มื้อนี้เฮามีโปรโมชั่นเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไกล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพียงแค่ราคาเริ่มต้น 999 บาทจ้า พร้อมบริการตรวจเช็คสภาพรถ 30 รายการให้ฟรีเลยจ้า
เอื้อยแล้วเฮาใส่ระยะเวลาโดนบ่
ใส่ระยะเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นจ้า
ป้ายก็สมาดีแท้เอื้อย
แม่นจ้า ลูกค้าทุกท่านเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ จากทาง ISUZU EASTERN เลยนะจ้า
แล้วพ้อกันที่อีซูซุเด้อจ้า
และพ้อกันที่ Isuzu จ้า
สวัสดีค่ะพี่จียอน
สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะลูกค้า พี่จียอนคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไกล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 999 บาทค่ะ พร้อมบริการตรวจเช็คสภาพรถ 30 รายการให้ฟรีเลยค่ะ
แล้วเราใช้ระยะเวลานานหรือเปล่าคะ
ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณแค่ 30 นาทีค่ะ
ว้าว ดีจังเลยนะคะพี่จียอน
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ กับทาง ISUZU EASTERN ของเรานะคะ แล้วพบกันกับ Isuzu ค่ะ
ใหม่ที่อีซูซุค่ะ หวัดดียายอน
สวัสดีจ้าน้องฟ้า
หวัดดีค่ะคุณลูกค้ายายอนมื้อนี้เขามีโปรโมชั่นอีหยังมานำเสนอแน่
มื้อนี้เฮามีโปรโมชั่นเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไกล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 999 บาทจ้า พร้อมบริการตรวจเช็คสภาพรถ 30 รายการให้ฟรีเลยจ้า
เอื้อยเราใส่ระยะเวลาโดนบ่
ใส่ระยะเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นจ้า
ป้ายคือสามารถดีแท้เอื้อย
แม่นจ้า ลูกค้าทุกท่านเตรียมพอกับโปรโมชั่นดีๆ จากทาง ISUZU EASTERN ด้วยค่ะ
แล้วพ้อกันที่อีซูซุเด้อจ้า